ขอจริงๆนะครับขอพึ่งพลังการเอะใจ ของญาติทั่วไทยประเด็นผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับผมไม่ใช่นักพูดนะครับไม่ใช่ยูทูบเบอร์ด้วยแต่ ลองดูสักตั้งแล้วกันนะครับนึกภาพครับผมไปดูรายการวิดีโอมานะครับเป็นวิดีโอที่คนเนี่ย นำรถกระบะเก่าๆเนี่ย มายกเครื่องมาปรับแต่ง จน เอาไปแข่งได้อะ วิ่งได้เร็วได้แรงนะครับ แต่ย้อนกลับมาดูที่ชีวิตเราเองนะครับ ถ้าเราสามารถนะครับลองเอะใจดูนะครับถ้าเราสามารถ ยกระดับชีวิตของตัวเราเองได้ล่ะผมลองมาทั้งชีวิตครับ จนรู้ว่า4จุดตามหน้าจอนี้แหละผมจะขอโอกาสอธิบายผ่าน5วิดีโอไม่กักครับ4จุดนี้คืออะไรหรือจุดในการ ยกเครื่องยกระดับชีวิตที่ท่านค้นพบได้เองคืออะไรครับคืออยากให้ลองแบบใจเย็นๆครับใจเย็นๆจริงนะ แล้วไปนึกได้เอง นึกอะไรบางอย่างได้เองแล้วไปต่อเองการที่นึกอะไรบางอย่างได้เองแล้วไปลองเองไปต่อเองคือเลือกไปเองว่าจะทำยังไงเนี่ย การทำไปถึงระดับหนึ่งครับ มันจะเป็นความภูมิใจบางท่านนะครับอาจจะวันเดียวบางท่านอาจจะหลายวันหรือเป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแต่ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อความภูมิใจแรกได้เกิดขึ้นนะครับ สมมติว่าลองไป5วันแล้วมีความภูมิใจแรกเกิดขึ้น มันจะเป็นพลังให้ไปลองต่อ ลองสงสัยลองเอะใจในการทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนี่แหละครั้งแรก5วันใช่ไหมต่อไปเนี่ยมันจะเร็วขึ้นอาจจะเป็นรายวันหรือรายชั่วโมงหรือรายนาทีวินาทีก็แล้วแต่เราจะไปค้นพบอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นรสชาติชีวิต ที่เราไม่เคยได้ค้นพบมาก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้จริงๆสารภาพตรงๆนี้แหละ ผมหวังพึ่งจริงนะครับกับการที่ไปลองแบบนี้การเริ่มเอะใจสงสัยแล้วไปลองแล้วค้นพบได้เอง ผมอยากให้มองว่าไม่ใช่แค่การลองนะมันเหมือนทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนี้คืออะไรครับคืออยากให้ ย้อนกลับไปดูประวัติของไอน์สไตน์ เพื่อให้เข้าใจจะอธิบายภาพไอน์สไตน์นะครับไอน์สไตน์เนี่ยเป็นเด็กที่พ่อแม่ส่งไปเข้าโรงเรียนประจำแล้วมีวันหนึ่งครูโทรมาบอกว่าไอน์สไตน์เนี่ยบกพร่องทางการเรียนรู้ โยนไอน์สไตน์กลับไปให้พ่อแม่ดูแล ผมก็ไม่รู้หรอกว่าฉากใดที่ทำให้ไอน์สไตน์เนี่ยได้มาสนใจมีคนมาสอนคณิตศาสตร์ แต่เขามีห้วงเวลาซึ่ง อยู่กับการคิดสงสัยและตอบเองทำโจทย์ด้วยตนเอง มันคือการเล่นกับตัวเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราเนี่ยไปเล่นกับตนเองนะครับ ตลอดชีวิตแต่ผมอยากให้ สัมผัส การที่เราคิดได้เองนะครับเพราะมันเป็นคุณสมบัติสำคัญมากๆที่ทำให้เกิดไมโครโฟนเกิดคอมพิวเตอร์ เกิดทีวีเกิดไอ้ปัญญาประดิษฐ์เกิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาหรือแม้แต่ นวัตกรรมที่แบบ ยกระดับขึ้นมาใหม่อ่ะมันน่าทึ่งนะครับที่จะมีต่อไป ได้โปรดนะครับ ให้พวกเรากันเองเนี่ยให้ตัวผมเองด้วยได้พึ่งพาคุณสมบัติพื้นฐานนั้น ของญาติทั่วไทยผมไม่ได้บอกว่าทุกคนตัวท่านจะต้องไปปลูกคุณสมบัตินั้นนะครับ คนไทยเนี่ยมี 60-70 ล้านคนเนี่ย ขอแค่สัก10,000 คนครับที่ไปปลูกคุณสมบัตินั้นแล้วมีแค่สักหลักพันหรือหลักร้อยก็แล้วแต่นะครับที่ มีคุณสมบัติแบบนั้นเนี่ยอย่างโดดเด่น ในสาขาต่างๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าต่อไปเนี่ยจะมีสิ่งประดิษฐ์จะมีระบบบริหารจัดการรูปแบบใหม่ จะมีนวัตกรรมแบบที่โดดเด่นที่เป็นของคนไทยอ่ะในแผ่นดินไทยนะครับ จากการปลูกแบบนี้ก็ไอน์สไตน์ยังปลูกขึ้นมาได้ แล้วทำไมเราจะปลูกขึ้นมาได้ ถามว่าในเมื่อคุณสมบัติแบบนั้นมันมีอยู่ทั่วไทยแล้วเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุกคนน่ะทุกตัวคนทุกคนทั่วโลกแหละนะครับแล้วทำไมมันเหมือนกับมันหายไปมันเป็นอย่างนี้ครับ ระบบการศึกษาปกติเนี่ยก็คือเราจะเจอแบบที่เขาเรียกว่ามาตรฐานการศึกษาซึ่งเด็กวัยนี้นะจะต้องรู้จักตัวเลขต้องบวกเลขได้นะต้องเป็นอย่างนี้นะแปลว่าอะไรครับ มันถูกครอบถูกชักนำซึ่งมันไม่ได้ผิดแต่ปมของการที่แบบ ค้นพบ นึกต่อได้เองเนี่ยมันเหมือนกับถูกครอบเอาไว้ผมไม่ได้บอกว่าระบบการศึกษาผิดนะ แต่ก็มีหลายประเทศ ที่เขาปรับปรุงระบบการศึกษาเพื่อให้เอ็นเอียงมาทางที่ส่งเสริมให้คนเนี่ยดึงคุณค่าดึงของดีในตนเองออกมาด้วยตนเองนะครับมันคือจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรนะ เป็นไอ ความหมายของการศึกษาอยู่แล้ว นะครับเป็นนิยามของการศึกษาแล้วที่ทำให้คนเราเนี่ยระบบการศึกษาไม่ใช่เป็นการระบบครอบหรือระบบไอ ที่แบบจับล็อกบอนไซอ่ะ ที่สร้างเด็กเพื่อให้ไปตามบล็อกแบบนั้นแบบนี้นะครับ อันนั้นเป็นระบบการศึกษาซึ่งเป็นมาตรฐานแต่ระบบการศึกษาที่แท้จริงการศึกษาที่แท้จริงตามความหมายก็คือให้คนเนี่ยได้เข้าถึงศักยภาพคุณค่าของดีพลังดีที่มีในตัวเราเองซึ่งระบบการศึกษาในอุดมคติแบบนั้นเนี่ย บางที มันถูกลดทอนลงไป ทุกท่านครับ ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับจากการที่ผมพูดให้พวกเราฟังนี่แหละไม่ได้มีเจตนาที่จะมาด้อยค่าระบบการศึกษาโดยทั่วไปแต่เราต้องเปิดใจยอมรับ ว่าโลกทุกวันนี้แหละนะครับเมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ยเริ่มมีหลายสังคมหลายประเทศที่ หันกลับไปให้ความสำคัญกับการคือเขาริเริ่มขึ้นมาแล้วจริงๆ ไปดูได้เลยนะครับทั่วโลกมีแล้ว นะครับในการที่จะย้อนกลับไปปรับการศึกษาให้ไปเข้าถึง สิ่งที่เป็นอุดมคตินะครับหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นอธิบาย 4.5 วิดีโอเลยทุกท่านครับมันคือการ ไปลองนึกได้เองเพื่อไปปลุกพลังนั้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าทุกคนไทยจะต้องทำอย่างนั้น แต่การที่จะมีสัก100 คน ที่ไปเข้าถึง คุณสมบัติขั้นพื้นฐานอันโดดเด่นนั้นนะครับ อยู่ดีๆมันไม่เกิดนะครับ ก็คืออย่าว่าผมเลยครับที่ผมบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดตัวผมเองนะ แต่ถ้าขอได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้อะ บอกต่อไปก็ได้นะครับคือคิดภาพง่ายๆสมมุติว่าไปดูตั้งแต่วิดีโอที่37 38 39 40 41 5วิดีโอเนี่ย นะครับแล้ว มันไม่เป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้เกิดอะไรดีๆขึ้นในสังคมไทยจริงเนี่ยผมก็ต้องรับไปอาจจะไม่ต้องถึงขั้นกับรับผิดชอบนะครับก็ทุกคนก็ต้องรู้ว่าดามธีรธรรมเนี่ยที่มาบอกต่อวิดีโอนี้เนี่ยมันเหมือนคนขี้โม้ว่าโอ้โหมันจะ สร้างสิ่งที่สุดยอด คือคล้ายๆกับสร้างคนระดับไอน์สไตน์เนี่ยขึ้นมา100คนในประเทศไทยอ่ะ มันขี้โม้เกินไปหรือเปล่า ผมเองก็ต้องรับไปนะครับแต่ สมมติว่าท่านเป็นห่วงผม นะครับท่านกลัวว่าบอกต่อไปแล้วผมจะโดนใช่ไหมครับ ก็ดูต่ออีก4วิดีโอที่เหลือจนถึงวิดีโอที่41คำตอบมันก็จะปรากฏชัดเจนผมมั่นใจ ผมรับรองครับ ขอครับ ให้บอกต่อถ้ายังไม่เชื่อ ว่าจะบอกต่อได้นะครับว่ามันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้ไปดูต่อและการบอกต่อครับ ได้โปรดนะครับ การบอกต่อแค่ครั้งเดียวมันจะหายไปแต่การที่บอกต่อบ่อยๆตลอดจะเคยชินกับการบอกต่อการที่นึกอะไรดีๆอย่างเช่น เราไปเจอคนที่มีปัญหาในสังคมต่อกันในสังคมในหน่วยงานมีการขบเหลี่ยมกันไม่เข้าใจการเกิดปัญหา อยากให้รู้สึกเสียใจและเข็ดนะครับว่าเราไม่น่ามามีปัญหากันด้วยเรื่องอะไรประมาณนี้เลยแล้ว ถึงตอนนั้น ก็ย้อนมาบอกวิดีโอหมายเลข37นี้ไปบ่อยๆตลอดจนติดเป็นนิสัยก็ได้เพราะว่าอะไรครับ เมื่อ มีการพัฒนาคนที่ได้ผลเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะพัฒนาการทำงานร่วมกันพัฒนาระบบบ้านเมืองนะครับพัฒนา โลกทั้งใบให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ดีได้ง่ายเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างครับหัวใจของมันก็คือการพัฒนาคนและหัวใจของการพัฒนาคนคืออะไรครับ คือการที่คนเราเนี่ยมีกระใจ ที่จะไปพัฒนาตนเอง แล้วการที่คนเราจะมีกระใจในการพัฒนาตนเองคืออะไรครับอ๋อ ชีวิตฉันเองอ่ะชีวิตเราเองมันดีขึ้นได้ แล้วน้องดามธีรธรรมมานุษย์อาจจะเป็นพี่ก็ได้นะครับ มาบอกไว้แล้วในวิดีโอนี้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นครับคือการที่ เอะใจนิดนึง สงสัยนิดนึงขนาดรถยนต์ยังยกเครื่องได้ จากนั้นครับ ตัวเราเองครับใจเย็นๆ ไปนึกจนนึกได้เองแล้วขยับตัวเลือกไปต่อเองเทียบกับ ระบบการศึกษาหรือสิ่งที่เคยเนี่ยมีคนมาบอกให้เราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับภูมิใจเองโดยเอาไอน์สไตน์เป็นที่ตั้งผมไม่ได้บอกว่าทั่วไทยจะต้องมีแบบไอน์สไตน์เกิดขึ้นมานะครับไอน์สไตน์ก็แค่นักคำนวณพูดตรงๆแค่นี้แหละนะครับแต่ 4 จุดนี้ มันคือคนที่คือจะเป็นด้านดีงามมากๆนะครับนึกภาพดูข่าวทั่วไปนะครับทุกวันนี้นะครับข่าวในสังคมครับที่ มีหลายข่าวที่เป็นข่าวร้ายๆและปัญหาทั้งหมดครับ เกิดขึ้นจาก การ พัฒนาคนการที่คนไปผ่านอะไรบางอย่าง แล้วกลายเป็นไม่ดีเกิดจากปัญหาการพัฒนาคนพูดง่ายๆแล้วกันนะครับก็ ถ้ากราบขอร้องได้ผมอยากจะกราบขอร้องแบบกราบแทบเท้านะครับอาจจะยังไม่ต้องดูต่อก็ได้เพราะดามรับแล้วไง รับว่าจะต้องโดนว่านะครับแต่ผมไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรมากมายหรอกนะครับเพราะว่ามันแบเบอร์อยู่แล้วว่ามันดีจริงๆคือนึกง่ายๆว่าดู5วิดีโอแล้วเนี่ยอุ้ยมันไม่เห็นว่าจะดีเลยนะครับมันไม่ดีนะมันไม่เข้าถึงมันไม่เข้าท่าแต่ทุกท่านครับ มันจะเป็นประกายไม่ใช่ว่าให้ญาติทั่วไทยนะครับคือในหมู่ญาติทั่วไทยเนี่ยจะมีคนที่เก่ง ดีและใจบุญนึกภาพคนที่เก่งดีและใจบุญนั้น มารวมทีมกัน เพื่อหาวิดีโอ5วิดีโอ ให้คนมาดู แล้วคนเห็นภาพที่ชัดเจน มั่นอกมั่นใจภูมิใจได้ ของการที่จะไปเริ่มต้นพัฒนาตนเองจากวันที่ เราเป็นอยู่ตอนนี้แหละ นะครับแล้วพอไปถึงวิดีโอที่5นะครับเห็นเลยว่า เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาจนกลายเป็นคนที่พร้อมดี มีเงินมีความสุขมีความสมหวังมีความสำเร็จในชีวิตกันได้เป็นส่วนใหญ่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคน มาผ่านวิดีโอมาผ่านเครื่องมือในการพัฒนาคน จะได้ร้อยทั้งร้อยไม่ได้ถึงขั้นร้อยทั้งร้อยแต่น่าจะไม่ต่ำกว่า 97 98 99% นะครับมันขึ้นอยู่กับการเอาจริงของคนด้วยนะครับ เอาตามความเป็นจริงของชีวิตแล้วกันนะครับอยู่ที่ระดับการเอาดีจริงของคนนะครับก็ ฝากนะครับขอร้องอีกครั้งหนึ่งครับ ดุจกราบแทบเท้าเลยนะครับกราบแทบเท้าท่านนะครับ อาจจะไม่ต้องดูต่อก็ได้จนเข้าอกเข้าใจนะครับแค่บอกต่อแนะนำบ่อยๆตลอด ผมรับนะครับ มันไม่สำเร็จอย่างน้อยสุดก็เป็นการจุดประกายครับ ให้กับ ญาติบางคนนะครับในทั่วประเทศไทยที่เก่งดีใจบุญโอ้โห5วิดีโอเอง นะครับคิดง่ายๆนะครับ คือที่ผมพูดอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทำวิดีโอมาหลายวิดีโอขอร้องให้ คนที่ได้ดูอ่ะ ดูจนจบแล้วบอกต่อแนะนำเขาก็ อาจจะอีหยังว่าผมเข้าใจนะแต่คนเราอ่ะมันขอกันได้ไงเคยมีคนมาขอแบบว่าอะไรนะชีวิตแย่อย่างนั้นมีการ จุดด้อยในชีวิตอย่างนั้นแล้วขอบริจาคก็มีคนบริจาคแต่นี่ผมบอกว่าผมค้นพบ จุดเริ่มต้นของการพัฒนาคน การพัฒนาคนสำคัญนะ แต่มีจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคน ซึ่งไม่ต้องเสียเงินสักบาท ทุกคนไปพัฒนาตนเองได้เอง แล้วจะนำไปสู่การพัฒนาการทำงานร่วมกันของคนในสังคม เป็นครอบครัวที่ดี เป็นชุมชนที่ดี เป็นหน่วยงานที่ดี เป็นสังคมที่ดี เป็นประเทศไทยที่ดี เป็นอาเซียนที่ดียิ่งขึ้น เป็นประชาคมโลกที่ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ มันกล้าบอกขนาดนี้ แล้วมันขอร้องว่า จะดูต่อก็ได้ แต่มันบอกว่ามันรับละ บอกต่อให้มันหน่อย ผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งซึ่งเพิ่งค้นพบ 4 จุดนี้ วันนี้วันเดียวนะครับ แล้วผมก็มาบอกต่อวิดีโอ แปลว่าอะไรครับ มันอาจจะยังมีจุดบกพร่อง แต่ทุกท่านครับ ทั่วไทยเนี่ยมีคนที่เก่งดีใจบุญอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ นึกภาพที่คนเหล่านั้นครับ มารวมตัวกันเป็นกลุ่มต่างๆ ของคนที่เก่งดีใจบุญเนี่ย เข้าใจภาพของการยกระดับพัฒนาคนนะครับ จากการที่คนมีใจพัฒนาแล้วไปลองเอง พัฒนาคนได้ผล พัฒนาทีมได้ผล พัฒนาครอบครัวชุมชนหน่วยงานองค์กรต่างๆ ประชาคมโลกกลุ่มประเทศได้ผล โอ้โห มันคือเนื้อนาบุญครับ ผมไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องทำได้ มีข้อบกพร่อง แต่คนเก่งดีใจบุญเนี่ยจะทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น มันเหมือนกับสมาร์ทโฟนเครื่องแรกเนี่ย ที่เป็นเครื่องต้นแบบยังไม่ได้ขายนะ มันใช้การได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่พอมันยกระดับพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย บางคนรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปจองสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ บางรุ่นนะครับ เป็นข่าวเป็นกระแสมาแล้วนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องสมบูรณ์นะครับ มันจะต้องยอดเยี่ยม แต่ความยอดเยี่ยมนั้นอยู่ที่พลังจากคน พลังจากทีมนะครับ ผมขอพึ่งพลังจากญาติทั่วไทยทุกคน พลังจากการรวมทีมของญาติทั่วไทย บางคนเป็นกลุ่ม นึกภาพครับ เราอยู่บนประเทศไทย เราเป็นคนตัวเล็กอยู่ในประเทศไทยที่กว้างใหญ่ไพศาล ในพื้นที่ประเทศไทยที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้น มีญาติชาวไทยหลายๆคนเริ่มทยอยบอกต่อวิดีโอนี้ แล้วเริ่มมีคนเก่งดีใจบุญเนี่ย ไปรวมตัวกันกระจายเป็นหย่อมๆทั่วประเทศไทย เกิดภาพของการพัฒนาตนเอง พัฒนาทีม พัฒนาหน่วยงานองค์กรชุมชนสังคมครอบครัวระดับต่างๆขึ้นกระจายทั่วประเทศไทย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข่าวต่างๆ ซึ่งคนเนี่ยผ่านชีวิตที่ผิดพลาด กลายเป็นคนมีปัญหา กลายเป็นกลุ่มคนที่มีปัญหา ทำร้ายกันในรูปแบบต่างๆ คดโกงแอบกักเชิงเนี่ย ทุกท่านครับ มันจะมีแบบอย่างที่ดีโผล่ขึ้นมาแปลว่าครับ แบบอย่างที่ไม่ดีโผล่ขึ้นมาเป็นข่าวเยอะแยะต่อไปครับข่าวประเภทนั้นเนี่ยก็จะเริ่มทยอยลดน้อยลงแต่เริ่มจะมีข่าวดีๆโอ้ยคนรวมกลุ่มกันสร้างนวัตกรรมที่ดีรวมกลุ่มกันเป็นคนประสบความสำเร็จ ทิศทาง ของการที่สังคมไทยจะดีขึ้น ไม่ได้เกิดจากคำทำนายไม่ได้เกิดจากดวงแล้วนะครับแต่เกิดจากการที่เราจงใจทำอะไรครับไปพัฒนาตนเองไปอะไรหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับ จงใจง่ายกว่านั้นอีกเลยครับ จงใจทำเหมือนผมซึ่ง กราบแทบเท้านะครับว่า ไม่ต้องเชื่อผมหรอก แค่บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดให้ผมหน่อย ผมเป็นคนหนึ่งที่บอกต่อวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดใช่ไหมตัวท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งแปลว่าอะไรครับก็จะมีท่านมีท่านมีพวกเราอะ ทยอยมาบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้เอาง่ายๆแล้วกันนะครับให้เดือนนี้เนี่ย ญาติทั่วไทยเนี่ยสักประมาณ50 60 70% หรือทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยเนี่ย ได้ดูวิดีโอนี้ไม่ต้องไปดูวิดีโออื่นก็ได้นะครับแค่ดูวิดีโอนี้ วิดีโอเดียวทุกท่านครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยน นะครับไม่ได้เปลี่ยนแบบไปบังคับใครให้เปลี่ยนด้วยนะครับแต่แบบเกิดจากความสมัครใจ ผมมั่นใจครับ และผมรับแต่ไม่ถึงขั้นต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่ามันแบเบอร์อยู่แล้วว่ามันมีช่องที่จะดีแหละนะครับมันอยู่ที่คนเราอะไปเอาจริงคือเอาดีจริงอะเวลาที่เราเอาดีจริงวันแรกเนี่ยคุณสมบัติการเอาดีจริงก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ คุณสมบัติการเอาดีจริงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราไปเอาดีจริงบ่อยๆตลอดความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ คำพูดนี้จริงครับแต่พลังความพยายามที่เพิ่มมากขึ้นวันละนิดวันละนิดวันละนิดเนี่ย ในวันหนึ่งครับมันจะเป็นพลังพยายามซึ่ง ทะลวง ทำลายอุปสรรคหลายๆอย่างข้ามกำแพงชีวิตซึ่งเราไม่เคยข้ามได้มาก่อน ทุกท่านครับผมขอพึ่งพาญาติชั่วไทยนะครับ ท่านจะไปลองเพิ่ม การเอาดีจริงความสามารถคุณสมบัติต่างๆคุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ย ก็ พึ่งพาแล้วก็ไปต่อของท่านได้เองแต่การที่เราโยนภาระความรับผิดชอบนี้เนี่ย ให้ญาติทั่วไทย ด้วยอะไรครับ ถึงตรงนี้อยากให้บอกเองครับว่า หน้าไม่อายจริงๆนะครับคือ ผมยอมอายแล้วกันที่จะบอกว่าคือการบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอด นะครับการบอกต่อด้วยปากเปล่านะครับก็บอกว่าให้ดูให้จบแล้วเลือกเองนะครับมันคือเลือกเองนะครับก็คือสมัครใจแหละแต่กราบนะครับกราบขอร้องแบบนึกภาพผมเนี่ยกำลังกราบขอร้องแบบกราบแทบเท้าท่านแต่ไม่บอกว่าผมมีปัญหาตรงนั้นนะผมอย่างนี้นะช่วยบริจาคผมหน่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ผมบอกว่าไม่ต้องให้เงินผมไม่ต้องอะไรผมเลยนะครับแค่เปิดโอกาสให้วิดีโอนี้เนี่ย ไปถึงญาติทั่วไทยครับแล้วมันไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับไอน์สไตน์ตอนนั้นเนี่ยคือเด็กคนนึงซึ่งไปใส่ใจครับ ไปถึงจุดหนึ่งเขาจะเหมือนเล่นสนุกอะ กับการแก้โจทย์คณิตศาสตร์แค่นั้นเองครับผมบอกว่าเขาไม่ได้สนุกกับการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ในวันแรกนะครับแต่ไปถึงจุดหนึ่งเขาจะสนุกและคึกคัก ได้ใจ โดนใจเขาอะแล้วมันน่าลุ้นน่าเล่นน่าลองยิ่งขึ้นกับการแก้โจทย์คณิตศาสตร์แต่แน่นอนครับมีฟิสิกส์มีอะไรด้วยหลังจากนั้น คือ ก่อนห่วงก่อนที่จะไปถึงจุดเนี่ยมันคือห่วงที่ต้องแสดงออกถึงการเอาดีจริงแสดงออกถึงความพยายามผมพูดง่ายๆแต่ตอนนั้นไอน์สไตน์ก็ไม่ได้รู้จักหรอกไอ้คำว่าเอาดีจริงกับพยายามเนี่ยยังไม่รู้จริงๆนะครับยังไม่รู้จริงแต่หลังจากนั้นนะครับ มันก็เกิดการได้ใจเกิดการติดเล่นไปแล้ว เกิดการน่าลุ้นเฮ้ยอยากลองอยากเล่นดูนะครับท้าทายมันเหมือนกับเด็กที่ติดเกมเพราะว่าอะไรครับเขาออกแบบฉากเกมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้มันตื่นตาตื่นใจน่าลุ้นน่าเล่นมันก็ติดได้ง่ายกว่าไงแต่ ติดบางอย่างอ่ะซึ่งเขาออกแบบมาดีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดผลประโยชน์กับตัวเราไงบางทีมันเป็นผลเสียด้วยซ้ำไปแต่เพื่อชีวิตเราเองอ่ะเราจงใจที่จะไปติด น่าลุ้นน่าลองน่าเล่นด้วยตนเองมันไม่ง่ายหรอกครับ แต่ ผมจะบอกตรงๆตรงนี้เลยว่า คนที่เก่งดีใจบุญทั่วไทยเนี่ยจะออกแบบกระบวนการแบบนั้นเนี่ย มารองรับญาติทั่วไทยแล้วมันจะง่ายขึ้น นะครับมันเหมือนกับ สมัยก่อนเนี่ย การจะติดต่อสื่อสารกันเนี่ยมันยากแต่ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหการติดต่อสื่อสารกันเนี่ย ง่ายมากเพราะอะไรครับ เครื่องมือเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ ยัง ขอร้องดุจกราบแทบเท้าอยู่เช่นเดิมนะครับ อย่างนี้เลยนะครับกราบไปที่แทบเท้าท่าน นะครับ ขอกันจริงๆเพราะว่าผมก็เพิ่งค้นพบวันนี้แหละให้เข้าใจว่ามันตื่นเต้นมัน ไม่ใช่คนเดิมของเมื่อวานนะครับมันไม่ใช่คนเดิมของเมื่อวิดีโอที่แล้ว แต่มันกลายเป็นคนใหม่แล้วแล้วก็มากราบขอร้องจริงๆอย่างนี้แหละนะครับพอแค่นี้ครับ